ทุกคนเราอยู่ที่ตาคลีดูตอนเช้าๆนะ อนุสาวรีย์พระสังทรงคลีตีคลีบนม้าทองคำทุกคนมีภูเขา นะฮะตาคลีมีภูเขาใจกลางเมืองเช้าๆอาหารเพียบทุกคน เห็นไหมอากาศดีมากนี่ฮะเซเว่นเมืองตาคลีบรรยากาศสวยถนนคนเดินเมื่อวานตรงนี้ใช่ไหมตอนค่ำๆทุกวันเสาร์ ครั้งแรกนะฮะที่เราพาแล้วก็ได้เห็น อนุสาวรีย์พระสัง ตีคลีมาจากคำว่าตาคลีนั่นเองทุกคนตีคลีก็เพี้ยนเป็นตาคลีครับ สุดยอด อีกสักพักเราจะเดินไปเช็คอินที่โรงแรมมะม่วงป่าฮิลไซด์รีสอร์ททุกคนจ้ะ ประมาณ2 กิโลกว่าๆอย่างที่บอกที่เที่ยวตาคลีมีเยอะอยู่นะวัดดังๆวัดหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมหลวงปู่ศรีสะทะเลก็อยู่ในเทศบาล ของตาคลีนะฮะแล้วก็จะไปดูลิงก็ได้วัดเขาถ้ำอะไรของเขาอะวัดไปดูค้างคาววัดเขาวงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ที่ไหนอีกถ้ำเพชรถ้ำทองใช่ไหมครับทุกคนก็ search หาใน Google ได้เลยทุกคนเป็นความรู้ทั่วไปที่ทุกคนสามารถหาได้ก่อนเห็นภูเขาแล้วชอบจังเลยเป็นเมืองที่อยู่ในแบบมีภูเขาเลยลงรถไฟปั๊บเห็นภูเขาแต่เรานั่งบนรถไฟไปเชียงใหม่ทีไรเราจะไม่เห็นอนุสาวรีย์พระสังเห็นไหมรถไฟอยู่ตรงนี้เองเดินออกมาเมื่อกี้ตรงป้ายถนนคนเดินเพราะว่าถนนคนเดินบ้านตาคลีเนี่ยจะอยู่ตรงหน้ารถไฟเลยทุกคนครับ เราก็จะมีซอยเลี้ยวซ้ายไป เดินเพื่อจะไปทาง มะม่วงป่าได้ก็ไปทางนี้หรือว่าจะเดินเลียบภูเขาไปเรื่อยๆก็ได้นะครับทุกคน นี่ตอนเช้าๆรถมากอากาศดีสุดๆ
มากับผู้สูงอายุทั้งนั้น
ตาคลีนี่รถไฟลงมา29นี่รถไฟหลังคาส้มๆเนี่ย เดินลงมาปั๊บไม่เคยเห็นเลยไปเชียงใหม่ก็ไม่เคยเห็นว่าไม่เคยรู้ว่ามีอนุสาวรีย์พระสังตีคลีตีคลีก็คือเล่นคลีเหมือนเป็นกีฬาชนิดหนึ่งโบราณตีคลีตีคลีเนี่ยครับมีไม้ตีคลี เหมือนเป็นโปโลอะครับ เล่นโปโล ก็จะเป็น เพี้ยนมาเป็นตาคลีในที่สุดนี่ในเมือง เดี๋ยวจะไปเช็คอินที่โรงแรมนะครับนี่จะเป็นสถานตลาดถนนเช้าๆถนนคนเดินจะมีทุกวันเสาร์ตอนค่ำแต่นี่เป็นตอนเช้า มีภูเขาอยู่กลางเมืองทุกคน นะครับเมื่อกี้เผลอหยุด ไม่ได้อัดไม่ได้หยุดอัดมันก็เลยบันทึกไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรเนาะ จอไม่มืดก็พอใช่ไหมครับ ต้องขออภัยฮะเพราะถ่ายสองช่องบางทีอาจจะลืมกดลืมอัดฮะทุกคน ทุกคนถนนตีคลีเห็นไหม แล้วก็เราจะเข้าไปในวัดเนี่ยฮะ เพื่อจะไลฟ์สดทุกคนก่อนที่จะไปเช็คอิน จะเห็นว่าเมืองตีคลีเนี่ยเห็นไหมสถานีรถไฟมีถนนด้านหน้าเลียบมาเรื่อยๆก็จะมีภูเขาเล็กๆนะฮะนอนขนานกับทางรถไฟเลยทุกคนแต่เราเดินออกมาเส้นตรงนี้จะเป็น วัดสว่างวงใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เพื่อเป็นที่ไลฟ์สดของเราก่อนนะฮะแล้วก็จะเดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นทางไป โรงแรมมะม่วงป่านะฮะฮิลไซด์รีสอร์ททุกคนฝั่งนู้นเรายังไม่ได้เดินเลยนะทุกคนเราเน้นฝั่งด้านหน้า ของสถานีรถไฟก่อนทุกคน นี่นะครับวัด นะฮะ วัดสว่างวงทุกคน โรงเรียนครับทุกคนอุ้ยดอกลั่นทมสวย นี่ฮะโรงเรียนนี้ก็มีคำขวัญน่ารักว่ายึดมั่นคุณธรรมเลิศล้ำบริการสืบสานมวยไทยทุกคน โรงเรียนวัดสว่างวงทุกคน นี่สถานที่ออกกำลังกายด้วย จำง่ายๆเดินออกจากรถไฟก็เดินมุ่งมานี่ก็ไปมะม่วงป่าได้ง่ายขึ้นมะม่วงป่าไปทางนี้ถนนพหลโยธินเลี้ยวขวาไปโลตัสเลี้ยวซ้ายไปมะม่วงป่าฮิลไซด์รีสอร์ททุกคน ไปเดี๋ยวไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวเจอกันที่มะม่วงป่านะครับ